โอกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานอุโบสถศีล และก็สมาทานพระกรรมฐานแล้ว คำสมาทานทั้งหมดพระบรรดาท่านพุทธบริษัทถือเป็นหัวใจแห่งการปฏิบัติ เราสมาทานศีลจงตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์ อย่าเป็นได้เพียงสักว่าสมาทาน แล้วการรักษาศีลให้บริสุทธิ์นี้ก็ไม่ใช่เฉพาะเวลานี้ ถือว่าการสมาทานศีลครั้งแรกในชีวิตเราก็ต้องรักษาไปตลอดจนกว่าจะถึงวันตาย อย่างนี้จึงจะชื่อว่าใช้ได้ รวมทั้งพระทั้งเณรก็เหมือนกัน การเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ย่อมเป็นปัจจัยตัดความเดือดร้อน เรามีศีลบริสุทธิ์นึกถึงศีลเป็นปกติพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นผู้เจริญศีลานุสติกรรมฐาน นี่เป็นความดีอันหนึ่ง ที่จะทำให้เราเข้าถึงอย่างเร็วก็กามาวจรสวรรค์ แต่ไม่เช่นนั้นก็เป็นพรหมถ้าศีลบริสุทธิ์จริงๆเราก็ไปพระนิพพานได้ ก็มีความเข้าใจในศีล นี่ในประการที่สองเราสมาทานไปกรรมฐานว่าอิมาหังภควาตะภาวังตุมหากังปริจจามิ เรื่องแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำนี้เป็นถ้อยคำที่สำคัญที่สุด เราจงเป็นผู้ไม่ลืม ถ้าเราไม่ลืมคำนี้แล้วเราก็ตั้งใจปฏิบัติตามนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้เอาความดีได้โดยไม่ยาก ในว่าคำว่ามอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็หมายความว่าเราจะปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนทุกอย่าง นี่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนได้ยังไง อันดับแรกพระพุทธเจ้าบอกพยายามละความชั่วประพฤติความดีและทำจิตให้ผ่องใส การละความชั่วคือไม่ละเมิดในศีลห้าและศีลแปด ประพฤติความดีคือประพฤติตามในศีลที่กล่าวมาแล้วนั้นไม่ละเมิดแล้วก็ละแล้วไม่ละเมิดแล้วก็ปฏิบัติตามศีล ทำจิตใจผ่องใสก็ได้แก่การระงับจิตจากความรักความโลภความโกรธความหลง ทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนเราอย่างนั้น เพราะว่าพระองค์ทรงทราบดีว่าสภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟประกอบเข้าเป็นเรือนร่างชั่วคราว แล้วเมื่อเกิดขึ้นในเบื้องต้นมันก็มีความเสื่อมโทรมลงไปทุกขณะแล้วก็มีการสลายตัวในที่สุดที่เราเรียกว่าตาย นี่หากว่าร่างกายมันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันก็ต้องไม่แก่มันก็ต้องไม่ป่วยมันก็ต้องไม่ตาย เราไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น นี่มาถึงจังหวะนั้นแล้วมันก็มีสภาพเป็นอย่างนั้นฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา นี่คำว่าเราคือใครคำว่าเราคือจิตที่อาศัยอยู่ในร่างกายร่างกายเป็นมีสภาพเหมือนมันมีสภาพเหมือนบ้านเช่าชั่วคราว เมื่อหมดอายุการเช่าแล้วเขาก็ไล่เราไป บ้านนี้ก็พังมันเป็นบ้านชั่วคราวเท่านั้น นี่อาการพังอย่างนี้เราเรียกกันตามภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าตาย นี่ความตายนี่มันไม่มีนิมิตมันไม่มีเครื่องหมายไม่มีเวลาแน่นอน ไม่ใช่ว่าเราเกิดมาแล้วจะต้องครบอายุขัยเจ็ดสิบห้าปีหรือร้อยปีจึงจะตายมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น มันจะตายเมื่อไรก็ได้ คนเกิดที่หลังเราตายให้เราเห็นก็ตั้งเยอะ คนเกิดพร้อมๆเรากับเราก็ตายให้เราเห็นก็มีมาก คนที่เขาเกิดก่อนแล้วตายก็มีนี่ขึ้นชื่อว่าความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงอย่าเมาในชีวิตอย่าเมาในร่างกาย นี่เรามามามาปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนเราต้องการเอาดีกัน จงนึกไว้เสมอว่าเราต้องตายแน่ คิดไว้ แล้วก็จะไปหลงในความสวยสดงดงามจะไปหลงในความอ้วนพีของร่างกายจะไปหลงจะไปหลงในความผ่องใสของผิวพรรณ จงคิดเห็นตามความเป็นจริงว่าร่างกายของเรานี้นั้นมันเต็มไปด้วยความสกปรก มันมีอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอยู่ภายในร่างกาย สิ่งที่ปิดตาเราไว้ก็คือหนังกำพร้านิดเดียวเท่านั้น แต่คนที่ถูกน้ำร้อนลวกหรือไฟลวกหนังกำพร้าถลอกบอกเปิดไฟเราจะไม่เห็นความสวยงามของร่างกายของบุคคลนั้นเลย และการทรงอยู่ของร่างกายมันก็ไม่แน่มันแก่ลงไปทุกวันมันทรุดโทรมลงไปทุกวัน และในที่สุดมันก็ตาย เราจะหวังอะไรกับมัน ความโง่เท่านั้นที่หลงร่างกายว่ามันยังทรงตัวอยู่มันจะไม่ตาย การเมากายนี้เป็นเหตุให้เกิดเป็นเหตุเป็นเหตุเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ ฉะนั้นถ้าเราไม่มีความเมาในร่างกายในเบื้องต้นคิดว่าเราจะต้องตายอยู่เสมอ จงคิดไว้ตามแบบของพระ พระคิดว่าตื่นขึ้นมาเวลาเช้านี่เราจะได้กินข้าวเช้าหรือไม่ก็ไม่ทราบ กินข้าวเช้าแล้วเราจะได้กินข้าวกลางวันหรือไม่ไม่แน่อาจจะตายก่อนก็ได้ กินข้าวกลางวันแล้วอาจจะได้กินข้าวเย็นหรือไม่ก็ไม่แน่ กินข้าวเย็นแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเห็นพระอาทิตย์ในวันรุ่งขึ้น นี่คนที่นึกถึงความตายอยู่อย่างนี้เราก็ต้องเลือกปฏิบัติ ว่าเวลาที่เราจะตายเนี่ยเราจะไปไหนเราจะไปนรกหรือเป็นเปรตอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าจะเกิดเป็นคนจะเป็นคนชั้นดีหรือว่าคนชั้นเลว หรือว่าเราจะเกิดเป็นเทวดาจะเกิดเป็นพรหมจะเกิดจะไปพระนิพพานหมดความทุกข์ นี่เราเลือกกันเอาได้ถ้าเราต้องการเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเราก็ไม่ต้องเคารพในศีลห้าหรือศีลแปด เราทำลายไปใช้หมดทุกอย่างแล้วก็ไปนรกได้แบบสบายไม่เลือกเอา ถ้าเราต้องการเกิดเป็นคนถ้าเป็นคนชั้นดีแล้วก็มีศีลบริสุทธิ์ เมื่อมีศีลบริสุทธิ์แล้วเราก็ให้ทานการบริจาค เจริญภาวนาไว้เป็นปกติเกิดขึ้นมาแล้วก็จะมีรูปร่างหน้าตาสวย มีทรัพย์สินไม่ถูกโจรกรรมโจรภัยอัคคีภัยวาตภัยอุทกภัย มีคนในบังคับบัญชามีสามีภรรยามีบุตรธิดาคนใช้ก็เป็นคนว่านอนสอนง่ายอยู่ในโอวาท ได้กล่าววาจากับใครก็เป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์มีคนยอมรับฟังชอบฟัง แล้วก็เป็นคนไม่ไร้สติสัมปชัญญะจะมีทรัพย์สินบริบูรณ์สมบูรณ์ด้วยประการทั้งปวง นี่เราถ้าต้องเราต้องการเกิดเป็นมนุษย์ชั้นดี ถ้าว่าเราเห็นว่าความเป็นมนุษย์มันก็ไม่พ้นความแก่ไม่พ้นความตายไปพักความดีดีความทุกข์อยู่แค่เทวดาก็ได้ นี่การพักความทุกข์อยู่ในแค่เทวดาก็มีว่าถ้าศีลของเราบริสุทธิ์การบริจาคทานเป็นปกติการเจริญภาวนาไว้เสมอ การเจริญภาวนานี้เป็นตัวดึงจิตให้ขึ้นสูงกันลืมกันกันลืมความดี นี่ทำจิตของเราเข้าสู่ขณิกะสมาธิหรืออุปจารสมาธิเราก็ไปเป็นเทวดาได้ ถ้าจะปฏิบัติแบบธรรมดาก็เราก็เป็นหิริมีหิริและโอตตัปปะ คืออายความชั่วเกรงกลัวกลัวความชั่ว ขึ้นชื่อว่าความชั่วเราไม่ทำทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เราไม่ยอมละเมิดศีลทั้งในที่ลับและที่ในที่แจ้ง อารมณ์ใดที่เป็นไปเพื่อความโลภความโกรธความหลงจะไม่มีเกิดขึ้นมาในใจ เพราะอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของความชั่วชื่อว่าเป็นความชั่วเกิดในที่ลับคนอื่นเห็นไม่ได้ แต่เราเห็น เมื่อเราระงับอารมณ์อย่างนี้ได้ไว้เป็นปกติตายเราก็เกิดเป็นเทวดา เพราะเราต้องการเกิดเป็นพรหม เราก็เจริญสมาธิจิตให้ได้ถึงฌานสมาบัติ อย่างนี้เราก็เกิดเป็นพรหม ถ้าเราต้องการปณิพานแล้วก็วางขันธ์ห้าคือร่างกายเห็นว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา จนกระทั่งเราไม่ยึดถือในร่างกายเราทรัพย์สมบัติภายนอกว่ามันเป็นเราเป็นของเราทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเป็นกฎธรรมดา โลกทั้งโลกเห็นว่าเต็มไปด้วยความทุกข์เราไม่ปรารถนาความเกิดอีก มีใจชุ่มชื่นมีอารมณ์เบิกบานมีจิตจับเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้เราก็ถึงพระนิพพานนี่กล่าวโดยย่อ ให้ตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราเกิดมาแล้วเป็นคนถ้ากลับลงไปลงนรกใหม่ก็รู้สึกว่าซวยเต็มที แทนที่เราจะปฏิบัติดีก็ปฏิบัติเลวนี่เราสว่างมาแล้วกลับมืดไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ นี่พูดถึงความหมายในการที่เราเจริญความดีและในฐานะที่เป็นมนุษย์ ตอนนี้ไปแล้วก็จะพูดถึงการปฏิบัติทรงสมาธิให้มีประโยชน์ การเจริญความดีในพระพุทธศาสนาเราต้องทรงอารมณ์เป็นผู้ชนะไว้เสมอ ไม่ทำตนเป็นบุคคลผู้แพ้เราต้องมีสัจจะคือความจริงมีวิริยะคือความเพียรมีสติการทรงระลึกนึกไม่ได้ มีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาว่าอะไรมันดีอะไรมันชั่วอะไรมันควรอะไรมันไม่ควร มีขันติความอดทนเป็นเครื่องประจำใจ มีอธิษฐานทรงเจตนาเข้าไว้ว่าเราจะทำความดี สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราทิ้งไม่ได้จะต้องมีไว้เป็นประจำ นี่การที่พวกเราทั้งหลายปฏิบัติเพื่อความดีอันดับแรกต้องทรงจิตให้เป็นสมาธิสมาธินี่มีความสำคัญมากเป็นกำลังใหญ่ สมาธิอันดับแรกที่บอกให้รับฟัง นั่นก็คือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกตัวนี้เป็นตัวสำคัญมาก กรรมฐานกองนี้เป็นกรรมฐานกองใหญ่ และแนะนำต่อไปเมื่อเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ นี่ก็มีความสำคัญคำว่าพุทโธเป็นพระนามความดีของพระพุทธเจ้า เมื่อชื่อว่าเราเกาะพระพุทธเจ้าโดยการทรงสติสัมปชัญญะไว้พร้อมกัน นี่เป็นความดีใหญ่ที่เราจะชนะความชั่วคุ้นใจได้เพราะอะไร ถ้าข้อสำคัญที่สุดคืออารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต และอาการฟุ้งซ่านของจิตนี่ถ้าเรามีความเข้าใจ ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรจะหนัก ถ้าจิตมันฟุ้งซ่านสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้จับอานาปานุสติกรรมฐานอย่างเดียวคือลมหายใจเข้าออก กำหนดรู้อยู่ว่านี่เราหายใจเข้านี่เราหายใจออกรู้มันอยู่เสมอ บังคับจิตถ้ามันจะสร้างจริงๆมันคุมนานไม่ได้ก็บังคับจิตไว้ว่าชั่วระยะเวลาห้านาทีหรือสิบนาทีนี้ เราจะไม่ยอมให้อารมณ์จิตของเราไปสู่อารมณ์อื่น เราจะรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกหรือว่าคำภาวนา เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธเวลาหายใจออกนึกว่าโธ จับมันอยู่จุดนี้ช่วงระยะเวลาสั้นๆเมื่อถึงห้านาทีหรือสิบนาทีแล้วก็เลิกผ่อนมัน ว่าตามธรรมดาจิตแต่มีสภาพท่องเที่ยวอยู่นานแล้วเป็นหลายแสนกัป อยู่ๆเราจะมาบังคับให้มันอยู่ในอำนาจนิ่งๆนานๆมันยังเป็นไปไม่ได้ เมื่อมีอารมณ์ใจสบายมีความปลอดโปร่งแล้วก็เริ่มทำใหม่การปฏิบัติแบบนี้จะเป็นกลางวันจะเป็นกลางคืนเวลาไหนมันก็ได้ทั้งนั้น จะนั่งขัดสมาธิจะนั่งพับเพียบนั่งห้อยขาจะเป็นนอนตะแคงซ้ายนอนตะแคงขวานอนหงายนั่งเก้าอี้เดินไปเดินมาแล้วยืนก็ทำได้ทุกอย่าง หรือไม่จำเป็นว่าเฉพาะจะมานั่งสมาธิรวมกัน ถ้าเราคิดว่าจะใช้อารมณ์เราคุมสติสัมปชัญญะการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกคำภาวนาเฉพาะเวลานี้เวลาเดียวต่อหนึ่งวัน นั่นแสดงว่าเราก็ยังห่างจากความดีอยู่มาก จงอย่าเป็นผู้แพ้ต่ออารมณ์ของความชั่ว เราจงเป็นผู้ชนะ แล้ววันหนึ่งเราชนะไม่ได้ก็ชนะเป็นพักๆตลอดวันไม่ได้ ไม่ช้านานไม่นานเท่าไรจิตก็เกิดความเคยชิน ตอนนี้เวลาที่ปฏิบัติเอาดีได้จริงๆเป็นการมัดจิตของเรามีจุดหนึ่ง จะเป็นสมถะก็ดีจะเป็นวิปัสสนาญาณก็ดีสำหรับผู้ปฏิบัติเก่า ผู้ปฏิบัติเก่านี่เราก็รู้อยู่แล้วสอนกันมาอยู่เสมอว่าอะไรมันเป็นสมถะอะไรเป็นวิปัสสนาพอใจกรรมฐานกองไหนในสี่สิบกอง หรือในมหาปฏิปทานสูตรกองไหนตามที่เราชอบใจทำได้เลย แต่ว่าอันดับแรกจะลืมกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไปก่อน นี่สำหรับผู้ใหม่ก็ดีผู้เก่าก็ดีถ้าเราตั้งใจจะเป็นผู้ทรงฌานตามปกติทุกวัน แต่ละวันเราจะไม่เป็นผู้ไม่ขาดจากฌานยังไงยังไงก็จะทรงฌานให้ได้ ถ้าเวลาหัวค่ำเราเช้ามืดนี่หมายถึงว่าถ้าเวลามันน้อย เวลาหัวค่ำทำใจสบายสวดมนต์สวดมนต์สมาทานกรรมฐานทำกรรมฐานร่วมกับเพื่อนแล้ว กลับไปถึงสถานที่อยู่นอน เวลานอนจิตใจก็จับที่อารมณ์ของพระเขาไว้แล้วตั้งใจคิดว่าเราต้องการพระนิพพาน อารมณ์นี้จงอย่าทิ้ง คิดไว้เสมอว่าเราต้องการพระนิพพาน จำไว้ให้ดี ถ้าเราต้องการพระนิพพานเราทำยังไงเราจะต้องเกาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ นั่นคือคำภาวนาว่าพุทโธ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านอยู่นิพพานนี่ถ้าว่าเรา เราต้องการจะไปนิพพานแล้วก็ต้องนั่งนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเมื่อจิตมันเกาะพระพุทธเจ้าอยู่มันจะไปไหนตายมันก็ไปตามพระพุทธเจ้า นี่เวลานอนลงไปก็ภาวนา จับลมหายใจเข้าออกภาวนาว่าพุทโธ ภาวนาไปจนกว่าจะหลับ ถ้าใหม่ๆมันไม่หลับมันเกิดความรำคาญก็เลิกเสียก็ได้ นอนนะ แล้วนอนให้หลับ ต่อไปถ้าอารมณ์จิตมันชินภาวนาไปไม่ช้าก็หลับ หรือว่าที่มีอาการคล่องเข้าพอพุทธแล้วมาทัญญโทมันจะหลับลอยเลยอย่าห้าม เพราะนี่เราต้องการจะหลับ ก็จงมีความเข้าใจว่าถ้าจิตเราเข้าไม่ถึงปฐมฌานมันจะหลับไม่ได้มันจะเกิดความรำคาญ นี่ถ้าภาวนาจนหลับไปพร้อมกับคำภาวนาไม่รู้มันไปหลับอยู่ตรงไหนนั่นแหละจิตเราเข้าไปถึงปฐมฌาน คือฌานที่หนึ่ง เราเป็นพรหมได้สบาย และในช่วงแห่งการหลับทั้งหมดตลอดเวลาหลับท่านถือว่าหลับอยู่ในระหว่างสมาธิ แต่บังเอิญเราเป็นอะไรจะต้องตายในระหว่างการหลับก็จะไปเป็นพรหมทันที นี่ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วถ้ายังไม่มีกิจสำคัญ จะต้องลุกไปมันนอนอยู่แบบนั้นจับอารมณ์ให้ใจจับลมหายใจเข้าออกก็ภาวนาต่อไปให้จิตสบาย ถ้าว่าจิตใจของท่านมีความชุ่มชื่นมากเท่าไรเวลาเช้าเมื่อจิตทรงตัวดีเท่าไรวันทั้งวันในวันนั้นจะมีแต่ความสุข นี่แสดงว่าเราเป็นผู้ทรงฌานตั้งแต่หัวค่ำยันเช้ามืด ถ้าทำได้เป็นปกติอย่างนี้คำว่านรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่มีสำหรับท่าน ถ้าตายไปแล้วเราก็จะเป็นพรหมทันทีใกล้พระนิพพาน อาการที่ตักเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็ให้จับไว้ว่าเราจะต้องเป็นผู้ชนะ คือว่าจะณจุดใดจุดหนึ่งตามกฎของพระกรรมฐานสี่สิบอะไรก็ได้ให้เป็นไปตามอัธยาศัย ถ้ายังไม่เข้าใจก็ไปเอาคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐานมาอ่านหรือมหาปฏิปทานสูตรมาอ่าน ชอบใจตรงไหนภาวนาตรงนั้นชอบใจตรงไหนวิปัสสนาแล้วก็ แล้วก็พิจารณาตรงนั้น เพื่อให้ถูกอัธยาศัยของเราแต่สิ่งสำคัญคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกกับภาวนาว่าพุทโธพุทโธนี่อย่าทิ้งให้ทรงเขาไว้ เมื่อใจสบายแล้วก็พิจารณาตามพระกรรมฐานที่เขากล่าวไว้ในตำรานั่นจะไม่ผิด แล้วก็จะมีประโยชน์สำหรับท่านเอาละต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา